จะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายบ้าง หากเราหยุดทานน้ำตาลเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ตัวที่เพิ่มขึ้น หรืออารมณ์ที่หงุดหงิดง่าย นักโภชนาการนั้นจัดให้น้ำตาลเป็นสารที่ก่อให้เกิดผลร้ายต่อร่างกายมากกว่าไขมันเสียอีก เรื่องดีๆต่อร่างกายที่คุณจะได้จากการงดน้ำตาลเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์นั้นมีอะไรกันบ้าง หนึ่ง คุณจะเลิกติดหวาน น้ำตาลนั้นแสนอันตราย เพราะติดง่ายยิ่งกว่าผงขาว นักวิจัยได้ทำการทดลองโดยป้อนผงขาวให้กับหนูทดลอง จนพวกมันเริ่มแสดงอาการติดงอมแงม และหลังจากนั้นจึงให้เหล่าหนูน้อยติดยามาเลือกว่าจะกินอะไรระหว่างผงขาวและน้ำตาล คุณจะตกใจไหม ถ้าเราบอกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของหนูทดลองนั้น วิ่งหาน้ำตาลอย่างทันที เราอาจจะคิดว่าหวานน้อยก็ได้คงไม่เป็นไรหรอก ผิดครับ เพราะว่าครั้งเดียวก็เกินพอที่จะทำให้เราติดหวานอย่างเลิกไม่ได้ สอง ลมหายใจสดชื่น จริงๆแล้วน้ำตาลไม่ได้เป็นตัวก่อโรคเหงือกหรือทำให้ฟันผุ แต่เป็นแหล่งอาหารชั้นดีของเหล่าแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในช่องปาก ถ้าเราทานน้ำตาลมากจนเกินไป ก็จะมีแบคทีเรียเพิ่มขึ้นจำนวนมาก ทำให้กลิ่นปากของเรานั้นแรงขึ้น สาม เพิ่มความแจ่มใสให้สมอง ผลการวิจัยมากมายนั้นให้ผลตรงกันว่า น้ำตาลสามารถชะลอกิจกรรมทางสมอง เช่นการเรียนรู้และความจำ เพราะฉะนั้นช่วงเตรียมสอบหรือทำงาน คือช่วงที่เราควรถอยห่างจากช็อกโกแลตหรือขนมหวานให้มากที่สุด ยิ่งไกลน้ำตาลเท่าไหร่ เราก็จะสอบได้คะแนนมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งห่างน้ำตาลนานแค่ไหน สมองเราก็จะวิ่งไวมากขึ้นเรื่อยๆ สี่ คุณจะห่างไกลจากโรคอัลไซเมอร์ ในสมองของเรานั้น มีสารเคมีที่ชื่อว่าสาร บี ดี เอ็น เอฟ ทำหน้าที่สร้างแขนงและเชื่อมโยงระหว่างเซลล์ประสาทมากมาย ซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญต่อการเก็บข้อมูลความทรงจำของมนุษย์เรา การรับประทานน้ำตาลมากเกินไปนั้น จะชะลอการหลั่งของสารตัวนี้ ทำให้เรากลายเป็นคนขี้หลงขี้ลืม ห้า ผิวอ่อนเยาว์ขึ้น ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพผิว หรือมีสิวขึ้นตามใบหน้า ที่ใช้โฟมล้างหน้ารักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย การวิจัยทางโภชนาการในประเทศสหรัฐอเมริกานั้น พบว่าหากคุณเลิกทานน้ำตาลได้ จะทำให้สิวบุกน้อยลง เพราะน้ำตาลคือตัวดีที่ก่อให้เกิดการอักเสบของอวัยวะและผิวหนัง หก ดีต่อหัวใจ การรับประทานน้ำตาลที่มากเกินขนาดนั้น เพิ่มความเสี่ยงต่อหัวใจวาย นอกจากนั้นแล้ว ปริมาณน้ำตาลในเลือดที่น้อยลง จะส่งผลให้ระดับอินซูลินลดลง หัวใจเต้นช้าขึ้น และความดันโลหิตก็ต่ำลงอีกด้วย เหมือนเป็นการให้หัวใจและเส้นเลือดได้หยุดพักจากการทำงานหนักมาทั้งชีวิต คุณจึงห่างไกลจากโรคหลอดเลือดที่แสนอันตรายมากมาย เช่น หลอดเลือดในสมองแตก หรือหลอดเลือดหัวใจตีบตัน เจ็ด คอเลสเตอรอลร้ายแรงลดลง ปริมาณน้ำตาลในร่างกายที่สูงนั้น เพิ่มปริมาณคอเลสเตอรอลและไขมันในเส้นเลือด ที่จะไปอุดตัน และก่อให้เกิดโรคหัวใจที่เป็นอันตรายอย่างมากต่อร่างกายและชีวิต และก่อให้เกิดโรคร้ายแรงตามมาอีกหลายประการ เช่น โรคหัวใจ หรือโรคเบาหวาน แปด อารมณ์ดีขึ้น เพราะได้มีการศึกษาอย่างจริงจัง และพบว่าผู้ที่บริโภคน้ำตาลน้อย หรือไม่แตะต้องเลย มีโอกาสที่เป็นโรคซึมเศร้าน้อยกว่าคนทั่วไป